เพลงต่อไป ที่จะร้อง นะ เป็นเพลง cover อยากฟังเพลงอะไรกัน วอน เพลงวอนใช่ไหมฮะ ร้องกันได้ไหม งั้นช่วยกันร้อง มีบอกได้นิดเดียวเลยนะ กลัวเราอู้ขนาดเลยเหรอ แรงอ่ะ
ใช่ใช่เนาะใช่เนาะอูบ่อยใช่ไหม
โอ้โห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 
ได้ทีเอาใหญ่เลยเว้ยเอาใหญ่เลยเว้ย
โอ้โหโอ้โห
เอาเลยเว้ยวันนี้ชนะเว้ย
เชียร์มวยเหรอ
นี่ชนะ
โอเคครับเพลงต่อไปก็ เราก็จะร้องเพลงวอนนี่แหละเนาะ ก็ ช่วยกันร้องนิดนึงแล้วกันเนาะ เพราะเมื่อวานเนี่ย เราเจอ วิบากกรรมหลายๆอย่าง สปอยกันนิดนึงเนาะ โอเคเราก็เจอใช่ไหมก็เจอด้วยกัน ร้องด้วยกันจบ ที่ผ่านมาไม่รู้คุณค่า ว่าเธอฉันแสนดีแค่ไหน ช่วงเวลาที่เคยมีเธอใกล้ไม่ได้ซึ้งตรึงใจ สักนิดเลย แต่ตอนนี้เป็นเพราะ อะไร หัวใจเปลี่ยนไปไม่เหมือนเคย จิตใจที่เอาแต่ใช้ ไม่กลับลงเอย ด้วยการคิดถึงเธอ ก็ตอนนั้นฉันเองไม่คิดเลยว่าเธอนั้นจะใช่ จึงบอกเธอไปว่าไม่รักกันจนวันหนึ่งที่เธอจากฉันไปใจเริ่มไหวหวั่น ยามเธอ รู้ไหมว่าเป็นเช่นไร ว่าเธอกลับมารักใหม่ เพราะเพิ่งเข้าใจว่าตอนนี้รัก หยุดลงเลยที่เคยทำร้ายใจ ทำให้กันนะ ถึงเห็นเธอสำคัญแต่ตอนนี้ฉันพยายาม ให้มันสายไป ก็ตอนนั้นฉันเองไม่คิดเลยว่าเธอนั้นจะใช่ จึงบอกเธอไปว่าไม่รักกันจนวันหนึ่งที่เธอจากฉันไปใจเริ่มไหวหวั่น ไหว รู้ไหมว่าเป็นเช่นไร ว่าเธอกลับมารักใหม่ เพราะฉันเข้าใจว่าตอนนี้รักเธอเหลือเกิน จากไปไหน รู้ไหมว่าเป็นเช่นไร ว่าเธอกลับมารักใหม่ เพราะฉันเข้าใจว่าตอนนี้รักเธอเหลือเกิน รู้ไหมว่าเป็นเช่นไร ว่าเธอกลับมารักใหม่ เพราะฉันเข้าใจว่าตอนนี้รักเพียงแค่เธอ รักเธอ